ใครที่กำลังมองหาคอนโดวิวดีใกล้ เอ็ม อาร์ ที ต้องที่นี่ คอนโดทำเลดี
ใกล้ทั้งเดอะมอลล์งามวงศ์วาน
ใกล้ เอ็ม อาร์ ทีบางซื่อ
ใกล้ทางด่วน
คอนโดทำเลดีแบบนี้มีแค่ที่นี่เท่านั้นโครงการลุมพินีวิวประชาชื่นพงเพชรสอง
กับ
ไม่ว่าคุณจะอยากไปเดินห้าง ดูหนังหาของกิน
หรือ
ไม่ว่าจะแบบไหน
ที่นี่ก็ครบครันหมดเลยครับ
คุณจะป่วยกระทันหัน ที่นี่ก็ใกล้โรงพยาบาลอีกด้วย มาไปดูส่วนกลางกัน ส่วนกลางที่นี่ครบครันมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส food truck และยังมีเซเว่นหน้าคอนโดอีกด้วย
เหมาะสำหรับสายออกกำลังกายมาก ๆ เลย
ถ้าคุณอยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องเสียค่ายิมอีกแล้วครับ
ครบจบเลยครับที่นี่
โครงการลุมพินีวิวประชาชื่นพงเพชรสอง
มามาไปดูห้องกัน
ห้องมาพร้อมขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร ห้องกว้างทำอะไรก็สะดวกมาพร้อมกับชั้นวางทีวี ผ่อนง่ายๆเพียง ห้า ใบเทา เงินเดือนเพียง สิบสี่เค ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว ยังไม่พอใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมีวิวเมืองด้วย สวยทั้งตอนกลางวันตอนคืนเลยครับ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวใหม่ มีแอร์ให้ถึง สอง ตัวใหม่ที่เย็นฉ่ำไปเลยครับ ส่วนกลางก็ครบครันขนาดนี้ ห้องก็สวยขนาดนี้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว แปลว่าสนใจห้องนี้ใช่ไหมล่ะครับ ทำเลก็ดี ส่วนกลางก็ครบครัน ใครที่อยากเป็นเจ้าของห้องนี้ ติดต่อมาที่ Fyne Estate ได้เลยนะครับ